เส้นทางบันเทิงซันเดย์วันนี้บุกร้านนักแสดงหนุ่มสุดหล่อที่กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้สักอย่าง พี่เคลลี่ ธนะพัฒน์พี่เคลลี่ renovate ร้านใหม่จากเรือธงซีฟู้ดเป็นเรือธงหมูกระทะ วันนี้ป๋าเคลลี่รับหน้าที่พาทีมข่าวบันเทิงทัวร์ร้านอาหารหน่อย
สวัสดีครับ Welcome ครับที่เรือธงหมูกระทะ ก็หลายหลายคนอาจจะแปลกใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นเรือธงซีฟู้ดตอนนี้เราได้ปรับมาเป็นเรือธงหมูกระทะ แล้วก็นี่เป็นวันแรกเลยครับ ที่เราได้เปิดให้บริการตั้งแต่ที่เราเปลี่ยนโฉม แล้ววันนี้นะครับมีโอ้โหมีเพื่อนๆ มีน้องๆมาให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ วันนี้ผมมีโต๊ะนี้นะครับน้องแคทเฮ้ยคนนี้คุ้นๆไหมครับ คนนี้รู้จักไหมครับฮัลโหล
สวัสดีครับพี่เคลลี่สวัสดีครับ
โอ้โหนิวขอบคุณมากเลยแวะมานี่มันเหมาะกับนิวมากเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยดูดินั่งมองนานแล้วว่ากว่าพี่เคลลี่จะมา ดูดิ
เริ่มเดือดแล้วนั่ง
อันนี้นะครับ นอกจากหมูกระทะอย่างที่บอกเรามีมาม่าต้มยำอย่างผมเรียกว่ามาม่าต้มยำจักรพรรดิเลยอันนี้ อันนี้เป็นชุดครอบครัวนะครับ อันนี้คือชุดครอบครัว
อุ้ยอร่อย จริงๆละไม่ขอแบบซุบซิบนะคือจริงๆแล้วว่าหมูกระทะไม่ใช่แนวเลยอะค่ะ
เอาไม่ใช่นะจริงๆ
จริงแต่ขอโทษนะเมื่อกี้
คุณกันเนี่ยนะไม่น่าใช่ ครับ
แอบไปชิมแล้วอร่อย อันนี้ไม่ได้โม้นะอร่อยจริงๆคือแบบเข้มข้นมากเลยแล้วก็แบบเฮ้ยเราชอบกินผักกับอาลวกผักอุ้ยอร่อยแบบ
อ่ happy เลย
แล้วอีกอย่างมีอีกอย่าง
happy มากเลยแบบว่าถ่ายละครเสร็จสร้อยนาคีนะคะเพิ่งไปถ่ายเสร็จจริงๆตั้งแต่ตี 4วันเนี้ย
ระหว่างสร้อยนาคีกับสัจจะในชุมโจร
เร็วๆนี้
อะไรจะมาก่อนสองเรื่องเนี้ย
อะไรจะมาอะไรถ่ายนานกว่า
เป่ายิงฉุบก่อนไหมวะ
แรงมากแรงมาก
เอาอะไรก่อนดี
กินหมูกระทะสไตล์แคทเรียอังกฤษนะฮะอ่ะแม่เลือกอะไรก่อนอ่ะถ้าเป็นแม่
เบคอนเบคอน
สาวหุ่นดีขนาดนี้
เบคอนเหรอ
อ่ะอันนี้อ่ะให้ทายใจเอางี้
โอ้ยไม่ต้องกลัวอ้วนโอ้โหแคท
พี่เคลลี่คิดว่าพี่แกจะจิ้มอะไรก่อน
แทนแทนแท
แล้วอ่ะเลือกมา
น
ไก่
จิ้มอะไรไก่เหรอ ถูกไหมอุ้ยถูกต้องด้วยรู้ใจกันจริงๆอ่ะดูดิ
แต่อาจถ้าไม่มีสื่ออาจจะเบคอนก็ได้นะ
เบคอนมันจะแบบนี้แบบมาร์คนิดนึงอ่ะต่อ
โอ้ยนี่มีน้องสาวผมมาอีกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
แอนนาสวัสดีค่ะ
สาวนางแบบดังระดับโลก
ขอโชว์ความสวยหน่อย นี่ดู
เขาเจ็ดแล้วว่า
หุ่นนางแบบมากมากเลยนะครับ ช่วงนี้ใช่ช่วงนี้หุ่นนางแบบมีเคล็ดลับด้วยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย
โอเคมีคอนเสิร์ตด้วยพี่แคท
Yes Cassette
ครับ
Festival 2 ค่ะ
แย่
เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายเราอะค่ะ เตรียม
โอเคนะคะนะคะเดี๋ยวเมียวเมียวกินแล้วฉันก็นี่มา
นิวต้องไปนะต้องอยู่หน้าเวทีนะ
โอ้โห
มาเลย เพลง
โอ้เต้นไม่เกรงใจเจ้าของเพลงเลย
นะคะนะคะ
โอ้ยไม่ดูเราผมมีไอจีเต้น
งานนี้พี่เคลลี่หัวใจสีชมพู เพราะมีหวานใจมาร่วมยินดีด้วย
ดูแลบัญชีไม่มีอะไรให้ดูแลนะตอนนี้ครับ เดี๋ยวขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะ เดี๋ยวไว้มีเดี๋ยวให้ดูแลนะคะ
เห็นแล้วหิวเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวถนนเลียบด่วนรามอินทรา ก็แวะชิมแวะอุดหนุนกันได้ พี่เคลลี่อยู่บริการทุกวัน ส่วนงานละครก็กำลังถ่ายทำละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3รอชมกันนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.